ครั้งแรกไม่เกี่ยวกับรถ
ไม่เกี่ยวกับรถ
ครั้งที่สองเกี่ยวกับรถ
เกี่ยวกับรถ
เอามันออกมาจากรถ
ตายได้เหี้ย
ตายแล้วเอาปืนมายิงมันดิ
โจรอ่ะไม่ได้แบบว่าทำแบบนี้อยู่ชั่วโมงหนึ่งอ่ะแต่มันหมายถึงมันปุ๊บปุ๊บแล้วยืน
แต่ทำอีกทำอีก ไม่ใช่
ยกรถเหรอ
รู้แล้ว
เฮ้ยเอาเลยคนนั้น ไปแล้ว คนนั้นไปแล้ว
ครับและนี่คือ STAYgo Board Game เกมที่เราจะเล่นกันวันนี้ชื่อเกมว่า Black Story จาก Box and Blue และ Board Game Academy ครับ ขอบคุณที่ส่งเกมนี้มาให้เราลองเล่นกันครับธีมในรอบนี้มันจะเป็นแนวแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแนวสืบสวนนิดนึงมันอาจจะแปลกหูแปลกตานิดนึงปกติเราเล่นแบบเก็บแต้มทำปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ อันนี้จะเป็นเกมกึ่งเกมเนื้อเรื่องละเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นเกมนี้กัน คะแนนสะสมเนี่ยมาจากว่าใครก็ตามที่ถามคำถามได้เข้าเป้าที่สุด หรือแบบว่าเอ้ยเป็นรางวัลชมเชยจากผู้เล่าเรื่องว่าเอ้ยคำถามนี้ดี ก็จะเป็นผู้เล่าเรื่อง มึงเปิดมา อีสัตว์
กูพยายามใช้เสียงมันเบาที่สุดแล้ว
ยิ่งพยายามยิ่งดัง
ภาคนี้มันมีทั้งหมด 3 กล่อง เดี๋ยวเราจะเล่นกล่องละ1เรื่อง เพราะว่าตามกฎเกมคือมันต้องเล่น3เรื่อง ในแต่ละข้อให้คะแนนทั้งหมด 5 ครั้งสำหรับแต่ละข้อ มันจะนับว่าพอเล่นจบ 3 รอบแล้วเนี่ยใครมีคะแนนสะสมเยอะที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะจริงๆ กล่องปฐมบท เนื้อเรื่องที่ 1 สุ่มเลยละกัน
เป็นคนใช่ไหมครับ
อย่าพึ่ง ชื่อเนื้อเรื่องว่าฆาตกรที่ไม่ต้องรับโทษ ผู้หญิงคนหนึ่ง ยิงสามีของเธอจนเสียชีวิตตำรวจจับเธอไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ถูกปล่อยตัว เกิดอะไรขึ้นกับเธอ พวกคุณต้องสืบความจริงของเรื่องนี้ให้ได้
นั่นใคร
ใครก็ได้พูดถามมาได้เลย
ไม่ต้องเรียงเหรอถามใครอยากถามก็
เอาเลย
เป็นการป้องกันตัวใช่ไหมครับ
ขออ่านก่อน ไม่ใช่การป้องกันตัวครับ
เป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
ไม่ใช่อุบัติเหตุ
เป็นคดีฆาตกรรม
คดีฆาตกรรม
ตำรวจรู้จักกับฆาตกรคนนี้
เอาหน่อย
เฮ้ยอ่านนะน้อง
แป๊บหนึ่งดิ มันมี2บรรทัด
ไม่ส่งได้ตั้งนานเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบมันมี2พารากราฟแล้วมันเป็นบนล่าง อ๋อ ถามว่าอะไรนะ
เป็นคดีฆาตกรรมใช่ไหม
เป็นคดีฆาตกรรมใช่ไหม อาจจะ
ฆาตกรรู้จักกับตำรวจ
ฆาตกรกับตำรวจไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
เป็นสามีภรรยากันจริงๆใช่ไหม
เขาเป็นสามีภรรยากันจริง
สามีมีโรคอะไรหรือเปล่าใช่หรือไม่
เอาว่ะเอาว่ะ
ไม่ใช่
เอา
มีความผิดปกติทางจิตใช่ไหม
ไม่ใช่ คิดว่าแบบเป็นคนบ้าแล้วไม่เอาความงี้เหรอ
การตายของสามีเป็นการสั่งเสียของสามีหรือเปล่า
ฮะ
ฆ่ากูให้หน่อยอะไรเงี้ย
เกี่ยวข้องกับคำสั่งเสีย
ไม่ใช่ครับ
สามีเขาตายจริงๆปะ
โอ้ยหลอกมั้ง
เฮ้ยอ่าน
มันฟื้นเหรอ
คำถามว่าอะไรนะ
ตายจริงไหมคนตายตายจริงเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่จริง
นี่ไง
มีคนตายในเรื่องนี้ไหม
ไม่มี
ฆ่ากันเพื่อเอาประกันหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ต่อย
อันนี้เมียน่าจะโดนจับ ตัวภรรยาไม่ได้โดนจับ
โดนจับแต่ว่าไม่นานเธอก็ถูกปล่อยตัว
ก็คงไม่ตายไงก็เลยปล่อยตัว
แล้วทำไมมันถึงเกิดเป็นคดีความ
ก็เป็นคดีทำร้ายร่างกายเฉย
ตัวสามีบาดเจ็บจริงใช่หรือไม่
ๆอะไรเนี้ย
อะไรนะ
ตัวสามีบาดเจ็บจริงใช่ไหม
ตัวสามีบาดเจ็บจริงไหม ไม่ปรากฏในเนื้อเรื่อง
เป็นอุบัติเหตุใช่หรือไม่
ไม่ใช่อุบัติเหตุ
ก็สามีไม่เอาความไง
ไม่ใช่
สามีเป็นใบ้
ฮะ
ก็เลยพูดอะไรไม่ได้ไงให้ความไป
อ๋อไม่ใช่
เมื่อกี้ถามภรรยาใช่ป่ะตัวสามีมีความผิดปกติอะไรไหม
ไม่มี
ในเรื่องนี้มีตัวละครอยู่สองคนใช่ไหม
ถ้าตัวหลักๆก็จะมีประมาณนั้นก็มีภรรยาตัวสามีแล้วก็เรื่องของการดำเนินคดีต่างๆอะไรเงี้ยที่มีผล
สามีมันจะพยายามหนีเจ้าหนี้อยู่เปล่า
โอ้
ซับซ้อนกว่า
ลึก
ขอคำถามอีกทีนึงขอแบบคมๆ
ตัวสามีนี่พยายามตายป่ะหนีเจ้าหนี้อะไรเงี้ยหนีการจับกุมก็เลยแบบแกล้งทำเป็นโดนเมียฆ่า
ก็เลย
แกล้งตายซะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาวะ
อันนี้จบยัง
ใช้คำว่าสามีเขามีเรื่องการหลบหนีสรุปคดีมา
สรุปคือสามีมันมีคดีความที่จะต้องเข้าคุกก็เลยคุยกับภรรยาเหมือนแผนหน่อยแกล้งตายเพื่อที่จะหนีความผิดตำรวจก็จะได้ไม่ต้องจับแล้วก็เข้าใจว่าไอ้เนี่ยมันฆ่านักโทษให้แล้ว
อ๋อ
สงสัย
เฮียเนื้อเรื่องมึงดีกว่าเรื่องนี้อีกอะ
มึงดูShawshank Redemption เยอะป่ะ
ถือว่าคดีนี้ถูกปิดลงนะครับเอาเนื้อเรื่องนะก็คือไอ้ผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วจะต้องโทษจำคุกหลายปีเนื่องด้วยคดีฆาตกรรมสามีแต่ผลจากการสืบสวนจริงพบว่าจริงๆแล้วสามีเนี่ยไม่ได้ถูกฆาตกรรมสามีแม่งแค่หนีไปด้วยเหตุผลบางอย่างผู้หญิงคนนี้จึงได้รับการลดโทษสำหรับการฆ่าสามีคนนี้ไปตำรวจจึงไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องจับไว้แล้วก็ในเมื่อคดีมันผิดรูปไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ปล่อยตัวเป็นอันจบคดีครับ
ลดโทษไปเยอะเลย
ลดโทษเยอะจังอะ
ลดจนแบบไม่ต้อง
แล้วสรุปตั้งใจป่ะผู้หญิงตั้งใจป่ะ
ไม่รู้
แล้วทำไมผู้หญิงถึงยอมแบบโดนจับอ่ะเพื่อให้ผู้ชายหนีแค่นั้น
นั่นน่ะดิไม่ได้เขียนไว้ในนี้แต่ขอไอ้นนท์อะเนื้อเรื่องดูดีกว่าอันนี้เยอะเลยก็จบไปกับข้อที่1ตอนนี้ก็คือมีเป้ได้1โทเค็นแล้วก็หยกได้1โทเค็นจริงแล้วขอไอ้นนท์ให้ดีปะวะเมื่อกี้อยากให้มากเลยไอ้เหี้ยเพราะว่าเนื้อเรื่องมันดีกว่า มึงพูดก็ได้โอเคตามนั้นสำหรับกล่องเมื่อกี้เราเล่นกล่องปฐมบทเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นชั่ว 7 ทีดี 7 หน
ตกลงชั่วไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิกูก็ไม่รู้เหมือนกันเรามาสู่คดีที่2กันนะครับชื่อคดีนี้ว่าการุณาคาดเข็มขัดนิรภัย
โอเคอุบัติเหตุ
เขามี spoil ในเรื่องมาให้ว่าอาการกระดูกแหลกละเอียดของเขามีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับงาน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้มึงต้องไปหาเอา
เขาเป็น
แป๊บนึงกูขออ่านก่อน
เขาเป็นยูทูบเบอร์ใช่หรือไม่
เขาเป็น junior อะไร อันนี้ผมให้ข้อมูลได้ว่าไอ้คนนี้มีโอกาสตายสูงอยู่อันนี้ช่วยไม่งั้นเดี๋ยวงง
รถใช่ไหม
เกี่ยวกับรถไหมมีส่วนเกี่ยวกับรถนิดหน่อย
เป็นพนักงานขับรถ
เขาเป็นพนักงานขับรถไหมไม่ใช่
เขาเป็นผู้ชายไหมครับ
เขาเป็นผู้ชายครับ
เขานั่งอยู่ข้างๆคนขับป่ะ
ไม่ใช่
เขาเป็นคนนะ
เขาเป็นคนแหมไอเราก็เล่นมาซีเยอะซะด้วยกลัวไปอะไรกลัวไปกระต่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ในเนื้อเรื่องมีกล่าวถึงแค่2คนใช่ไหม
โดยส่วนใหญ่กล่าวไปถึงที่คนคนเดียวแต่มีตัวละครอื่นเสริมแต่ซิดตัวละครหลักก็คือไอตัวเนี้ยมีไอตัวนี้ตัวเดียว
คนคนนี้เขาเป็นขับรถสาธารณะใช่ไหม
เขาเป็นคนขับรถสาธารณะไหมไม่ใช่
เขาเป็นคนขับรถบรรทุกเปล่า
ไม่ใช่
เขาเป็นคนขับรถแข่ง
เอางี้เขาไม่ได้ขับรถ
เขาขับเครื่องบิน
ไม่ได้ขับ
เรือ
ไม่ได้ขับเรือ
เขาถูกทำร้ายหรือเปล่า
เขาถูกทำร้ายหรือเปล่า ไม่ใช่
เขากำลังเดินทางอยู่หรือเปล่า
เขามีส่วนของการกำลังเดินทางอยู่
เขากระดูกแตกจากการเดินทาง
ไม่ใช่
หาว่ากระดูกแตกจากอะไร
ด้วยและเกิดอะไรขึ้นกับเขาต่อก็เนื้อเรื่องมันชื่อว่ากรุณาคาดเข็มขัดนิรภัย
เขาต้องเดินทางไปต่างประเทศใช่ไหม
เขาไม่ได้ไปต่างประเทศ
เขาแค่เดินทางไปทำงานปกติใช่หรือไม่
เขาไม่ได้เดินทางไปทำงาน
กลับบ้านใช่ไหม
มึงไม่ต้องไปไหนแล้ว
เมื่อกี้มันบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับรถแสดงว่ารถอาจไม่ใช่เนื้อเรื่องหลัก
รถทับเขา
รถไม่ได้ทับเขา
รถชนเลย
รถไม่ได้ชนเขา
เขาชนรถ
ไม่ใช่
เขาอยู่ในรถไหม
อุ้ย
กูว่าจาก
เขาไม่ได้อยู่ในรถ
ไอ้ยาอยากคิวซะด้วย
เออจะคิวทำไม
อันนี้บอกก่อนมันเป็นแค่ part หนึ่งของเนื้อเรื่องทั้งหมดแต่ของที่เป้พูดอะมันทำให้ทุกอย่างมันกระจ่างขึ้น
คือมันทำงานอยู่บนถนนใช่ไหม
มันไม่ได้ทำงานบนถนน
เขากระดูกหักที่ขา
เขากระดูกหักที่ขาใช่
กระดูกที่หักเกิดจากรถใช่ไหม
ไม่ได้เกิดจากรถ
รถมันขนของแล้วของมันร่วงลงมาใส่เขาใช่ไหม
ไม่ใช่มึงดู Final เยอะไปนะ
เขาที่กระดูกหักเนี่ยไม่ได้อยู่บนรถแต่สิ่งที่กระดูกหักก็ไม่ได้เกิดจากตัวรถด้วยใช่ไหม
ใช่แปลว่ามันกระดูกหักมาก่อนที่จะไปอยู่กับรถ
ไม่เกี่ยวกับคาดเข็มขัดหรอ
เกี่ยวกับคาดเข็มขัดไหมเป็นเรื่องความปลอดภัยแล้วกัน
ไอ้นี่เป็นผู้ป่วยหรือเปล่า
คนนี้เป็นผู้ป่วยไหมขาหักก็นับเป็นผู้ป่วยแหละ
มันเป็นผู้ป่วยในรถฉุกเฉินหรือเปล่า
ไม่ใช่
เขาทำงานก่อสร้าง
ใกล้เคียงมากเขาทำงานทรงๆก่อสร้างก็ได้
เขาก่อเรื่องนะ
ใช่เขาก่อเรื่องอยู่
มันเกี่ยวข้องกับเข็มขัด safety ไหม
เกี่ยวข้องกับเข็มขัดมี safety ไหม
หมายถึงงานก่อสร้างมันจะมีตัว safety ที่คอยคล้องเรา
แปลก
กับ structure
ลงก็แปลกอยู่ดิ
การเกี่ยวไม่ให้ตัวเองร่วงอย่างนั่งร้านอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นแบบว่า
ไม่ใช่
เขาทำงาน
ถามกันมาตั้งยาว
ทำงานที่มีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงอยู่แต่ไม่เท่าของไอ้ตัวเมื่อกี้
เขาอยู่บนเครนว่ะแล้วก็ร่วงลงมา
อันนั้นตายได้เลยนะ
การกระดูกหักเกิดขึ้นจากการตกจากที่สูงไหม
ตกจากที่สูงใช่แต่ไม่ได้อยู่บนเครนให้ก็ได้อันนี้มีมูลอยู่ตกจากที่สูง
เขาทำงานเกี่ยวกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวข้องนิดหน่อยมันเกี่ยวตรง
เขาเป็นวิศวกร
เขาเป็นวิศวกรอาชีพนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกรก็ได้แต่เขาก็สามารถเป็นวิศวกรได้เขาไม่ได้ระบุไว้ขนาดนั้น
อาชีพของเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคำตอบไหม
มีส่วนว่าทำไมเขาถึงขาหัก
นักเช็ดกระจก
ไม่ใช่จริงๆคำว่าเช็ดกระจกเนี่ยใกล้เคียง
อาชีพของเขาเป็นอาชีพเฉพาะทางใช่หรือไม่
ไม่ใช่แบบมึงอ่ะ
อาชีพของเขามีในไทยไหม
มี
เขาเป็นไอ้นี่เปล่าขนของ
กระจก
ขนของแล้วของร่วงใส่
ตีนแตกอย่างเงี้ย
ไม่ไปถึงว่า
ขาเลยเหรอ
ขนของแล้วแบบว่าพลาดป่ะแล้วก็ตกลงมาแบบ
ไม่ใช่
อุบัติเหตุระหว่างทำงาน
อุบัติเหตุ
ระหว่างทำงานใช่
รถมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาตอนพาไปส่งโรงพยาบาลหรือเปล่า
ไม่ได้พาไปส่งโรงพยาบาล
เขาร่วงลงมารถถอยหลังมาทับขาเขา
โอ้ยโง่เกิน
เนื้อเรื่องแม่ง advance จัดเลย
กูถามซ้ำมา3 รอบแล้วรถไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเลย
เขาไม่ได้ขาหักเพราะรถแต่หลังอุบัติเหตุเนี่ยมันมีเหตุบางอย่างให้เขาต้องไปอยู่กับรถแล้วทำให้เขาเกือบตาย
ตายใช่
แต่เขาไม่ตาย
ไม่รู้ว่าตายไหมเนื้อเรื่องเขียนไม่บอกแต่กูคิดว่าตาย
เรื่องนี้มันมีการเกิดอุบัติเหตุ2 รอบ
ใช่
แล้วรถคว่ำป่ะ
รถไม่ได้คว่ำ
มีอุบัติเหตุ2 ครั้ง
มีอุบัติเหตุ2 ครั้งใช่
ครั้งแรกไม่เกี่ยวกับรถ
ไม่เกี่ยวกับรถ
ครั้งที่2เกี่ยวกับรถ
เกี่ยวกับรถ
เอามันออกมาจากรถ
ตายได้เหี้ย
ตายแล้ว
เขาขับรถชนแล้วเขากระเด็นออกจากรถเนี่ย
เขาไม่ได้กระเด็นออกมาจากรถกูให้ตัวนู้นก่อนไอ้คำถามเมื่อกี้
เหตุการณ์ครั้งที่2ที่เกี่ยวข้องกับรถมีตัวละครอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
มี
มึงใคร
เขาขาหักจากประสบอุบัติเหตุครั้งแรก
เขาขาหักมาใช่
ครั้งที่2ตัวเขาอยู่นอกรถ
ใช่
แล้วมีคนขับรถ
ใช่
มาเกี่ยวข้อง
ใช่
กับ ตัวเขา
ถูก
แล้วการบาดเจ็บครั้งที่สองของเขาอะเกิดอะไรขึ้น
มึงต้องถามกู
การบาดเจ็บครั้งที่สองทำให้เขาบาดเจ็บมากขึ้นใช่หรือไม่
ใช่อาจจะถึงตายได้เลยอะดูทรงแล้ว
อาการบาดเจ็บครั้งที่สองนั่นคือเขาโดนรถชน
ไม่รู้โดนรถชนไหม
เขาหลบรถคันที่มาเกี่ยวข้องเหรอ
เขาไม่ได้หลบ
คนขับรถอ่ะไม่คาดเข็มขัดคนขับรถก็เลยกระเด็นออกมานอกรถแล้วก็มาชนไอ้คนนี้
เฮ้ยเท่เท่เท่กูชอบชอบชอบ
ไม่ใช่
สัตว์เอ้ย
แต่ดีชอบมันไม่มีคะแนนถูกใจอ่ะมันมีแต่คะแนนแบบสืบสวนอ่ะคะแนนถูกใจเป็นอย่างนั้น
รถอยู่ใกล้กับตัวเขามากใช่ไหม
ใกล้
1 เซนนะ
ก็อาจจะ
เขาเพิ่งลงจากรถใช่ไหม
มีเหตุบางอย่างให้เขาแยกตัวออกจากรถแต่เขาไม่ได้ลงจากรถ
กูบอกแล้วเขาพุ่งออกมาจากกระจกรถใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาเดินทางมาด้วยรถ
เขาเดินทางมาด้วยรถใช่แต่เขาไม่ได้อยู่บนรถ
ไอ้สัส
มึงทำอะไรเนี่ย
กูรู้แล้วเขาอยู่หลังรถแล้วก็ประตูมันเปิดเองแล้วเขาก็ร่วงลงมา
ใกล้เคียงแต่ยังไม่ใช่อยู่หลังรถอะใช่แต่ไม่ได้อยู่ในตัวรถกูให้มึงแล้วกัน
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อยากให้
เขาอยู่ยังไงวะ
มันต้อง
กระบะเหรอ
เป็นรถกระบะใช่
ไอ้ที่ขึ้นไปทำไม
เขาอยู่หลังกระบะรถเหรอ
ใช่เขาอยู่บนหลังกระบะรถ
ขึ้นไปทำไมวะ
จังหวะแบบว่ามันนั่งอยู่บนหลังกระบะอย่างงี้ป่ะแล้วรถมันกระเด้งไงแม่งเลยหลุดออกมา
ใกล้เคียง
เฮ้ย
เอาไปเลย
กูมันจะตลกเกิน
ไม่ได้กระเด้งแต่ใกล้เคียง
กูรู้แล้วเฮ้ยมาเลยคนนั้น
เตรียมตัวหน้าแตกเขาตกลงมาที่สูงลงมาหลังรถกระบะแล้วรถกระบะแม่งก็ขับไปโดยที่ไม่รู้ว่ามีเขาอยู่ข้างหลัง
เอาคะแนนกดไลค์ไป
ไม่ใช่
เขาไม่ได้จะไปโรงพยาบาลใช่ไหม
เขาไปโรงพยาบาลมาแล้วล่ะเอาจริงๆแล้ว
สถานที่ที่เขากำลังจะไปเกี่ยวข้องกับรูปคดีไหม
อย่าลืมนะมันตกจากรถกระบะอีกทีนึง
ไอ้ที่เนี่ยตก2 รอบ
คนขับที่พาเขาไปในเนื้อเรื่องมีระบุว่าเกี่ยวข้องกับเขา
ใช่มีความเกี่ยวข้องกันแต่ว่ามึงยังขาด keyword หายไปตอนหนึ่งอ่ะเหมือนแบบมึงเจอไปแล้ว90อ่ะมึงขาดอีก10อ่ะ
นี่90แล้ว
ตอนที่หายไปเกี่ยวข้องกับเข็มขัดนิรภัยใช่ไหม
เกี่ยวว่าทำไมไอ้ที่นี่ถึงต้องไปอยู่บนหลังกระบะ
อาชีพเขาไม่จำเป็นต้องขึ้นไปอยู่หลังกระบะใช่ไหม
ใช่
เขาตั้งใจขึ้นไปบนหลังกระบะเองไหม
เขาใช้คำว่าตั้งใจแล้วกัน
เขาทำของตกลงหลังกระบะเขาเลยขึ้นปีนขึ้นไปหาของ
ไม่ใช่
แมวเนี่ย
ตัวคนขับจงใจ
เห็นไหม
ให้เกิดเรื่องนี้ไหม
ไม่ได้จงใจให้เกิดเรื่องนี้
คนขับเขารู้หรือเปล่าว่าเขาอยู่บนหลังกระบะ
รู้
เขาต้องแอบเข้าไปในสถานที่ที่กำลังจะไปไหม
ไม่จำเป็นจริงๆเรื่องสถานที่ไม่มีผลขนาดนั้นสำหรับกูกูไม่รู้ว่าช่วยไหมแต่ว่าเดี๋ยวคอมเมนต์ด่ากู
คดีเด็ดเนี่ย
กูรู้สึกว่าไม่จำเป็นก็ได้
คนขับเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยในทางเป็นเพื่อนใช่ไหม
ถ้าในเนี้ยไม่ได้เขียนว่าเป็นเพื่อน
ญาติ
เป็นญาติ
ที่ไปอยู่บนรถกระบะหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลเนาะ
ใช่ก็คือไปโรงพยาบาลทำจัดการเรื่องขาหักแล้วแล้วก็กำลังจะไปอีกที่หนึ่ง
ตอนแรกมันประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูงก่อนแล้วขามันหักมันก็เลยเดินเอาไปส่งโรงพยาบาลทีเนี้ยขากลับแบบแม่งได้วีลแชร์มาด้วยแต่วีลแชร์แม่งเข้าไปข้างหน้าแคปไม่ได้มันก็เลยเอามาไว้บนกระบะหลังแต่ทีเนี้ยแม่งเสือกไม่ได้รัดสายไว้จังหวะที่รถแม่งขับอยู่เนี่ยแม่งเสือกกระเด้งและไอ้เหี้ยก็ตกลงมาจากรถถูกปะ
ถูก
ไอ้เชี่ย
เก่งมาก
แล้วใครไปนั่งวีลแชร์
ปกติเขาพับวีลแชร์ขึ้นกระบะแล้ว
กูก็คิดอย่างนั้นแหละ
ขึ้นรถ
กูก็คิดอย่างนั้นแหละ
ปฐมพยาบาลเข้าเกมนี้ด่วนเลยสัตว์
เนื้อเรื่องนะก็คือคนงานเนี่ยซ่อมหลังคา แล้วพัดตกลงมาจากหลังคา ส่งผลให้กระดูกเชิงกรานและต้นขาเขาเนี่ยหัก3วันถัดมาเนี่ยเขาได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลโดยใช้รถเข็น แต่ว่าเพียง 9 ชั่วโมงต่อมาเนี่ยเขาก็ถูกหามกลับโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
โง่แท้
เพราะว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของระบบกระดูกของเขา หลังจากที่เขาออกจากโรงพยาบาลมาปุ๊บเขาจะไปดื่มฉลอง
มึงไม่เจียมตัวเลย
การรอดชีวิตที่บาร์หลายแห่ง
หลายแห่งด้วย
ไปหลายรอบ
ด้วยความมักง่ายของน้องเขยของเขาทำการยึดรถเข็นไว้กับกระบะท้ายรถปิกอัพด้วยเทปพันสายไฟ
กวนตีนเนี่ยนี่
ซึ่งเมื่อถึงจุดที่ต้องเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ชายคนนั้นก็ถูกเหวี่ยงลอยไปบนถนน
ตายซะ
เนื้อเรื่องเป็นไง
มึงไปตายเหอะใกล้เคียงกันที่กูพูดอยู่
เออใกล้ก็เลยแบบก็เลยให้ถูกเลยประมาณนี้ประมาณนี้ อย่าหาทำนะ ไอเอารถเข็นขึ้นไปบนหลังกระบะผมมีเรื่องจะบอกพวกคุณนะครับ ผมเพิ่งอ่านในกล่องเมื่อกี้ไอกล่องชั่ว7ทีดี7หนเนี่ยเขาบอกว่าไอกล่องเนี้ยมันคือไขปริศนา 50 คดี คดีโชคร้ายสุดพิลึกที่เกิดขึ้นจริงรอบโลก
มึงว่าเขามันเกิดจริง
เกิด
ก็โง่จริงกูก็ด่า
คอมเมนต์ใต้คลิปเลย
ส่วนกล่องนี้ครับกล่องสุดพังนะครับไขคดีปริศนา 50 คดีที่เกิดขึ้นจริง จากความผิดพลาดแสนประหลาด เนื้อเรื่องในครั้งนี้นะครับ เนื้อเรื่องที่ 3 นะครับ ชื่อเรื่องว่าน้ำนิ่งไหลลึก
นึกถึงคน
ตลกตลก
เพราะน้ำหนักตัวที่มากเกินไป ชายคนหนึ่งจึงต้องเสียชีวิต
เขาจมน้ำใช่ไหม
ใช่เขาจมน้ำ
กูอยู่บนเรือใช่ไหม
ไม่ได้อยู่บนเรือ
เขามีโรคประจำตัวไหม
ไม่ใช่แบบนั้น
เขาตั้งใจลงไปอยู่ในน้ำไหม
เขาตั้งใจทำอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะลงไปอยู่ในน้ำ
มันคือการแช่น้ำ
เฮ้ยไม่ใช่
อุบัติเหตุเหรอ
อุบัติเหตุไหมเหรอจริงๆกูก็มองว่ามันก็เกือบจะอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุก็ได้
เขาไปตกปลาใช่ไหม
เขาไปตกปลาใช่ไหมไม่ใช่
เขาบังเอิญลงไปอยู่ในน้ำแล้วขึ้นไม่ได้เพราะน้ำหนักตัวของเขาใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เฮ้ยเก่งแยะ
คนโจทย์เฉยๆไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอเอาคืน
มีคนอื่นทำให้เขาลงไปอยู่ในน้ำใช่ไหม
ไม่มี
เขาทำของตกน้ำป่ะ
เขาทำของตกใช่
น้ำที่เขาตกลงไปเนี่ยไม่ได้อยู่ภายในอาคาร
มึงจะไปจมในอาคารเหรอ
เอาเผื่อจมใน
สระน้
นอกอาคาร
ทะเล
ไม่ใช่ทะเล
สระว่ายน้ำใช่หรือไม่
ไม่ใช่สระว่ายน้ำ
น้ำขัง
ขังในไหน
ขังในบ่อสารเคมีตกลงไปได้กลายเป็นโจ๊กเกอร์มั้งไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เฮ้ยเอาคะแนนกดไลค์ไป
แหล่งน้ำที่เขาตกลงไปเนี่ยมีความคับแคบ
แคบ
เขาตกไปในถัง
ไม่ใช่
เป็นท่อป่ะ
เป็นท่อ
ว้าย
เหมือนเป็นท่อระบายน้ำ
ท่อระบายน้ำ
เป็นเหตุเกิดที่กรุงเทพแน่นอน เรื่องนี้
อ๋อท่อระบายน้ำลึกเหรอ
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยท่อ
อันนี้ได้
เขาทำโทรศัพท์หล่น
ใช่
อันนี้ยังปิดคดีไม่ได้
อยู่ที่พวกมึงอ่ะมึงปิดได้ยังอ่ะ
ทำมือถือตกลงไปในท่อ
ก็เลยจะไปเก็บ
สรุปมาดิ
ลงไปเก็บแล้วขึ้นจากน้ำไม่ได้แล้วจมน้ำตายในวันฝนตกน้ำท่วมบลาบลา
ในวัน
เออก็ใช่แหละ ตามนั้น
เอ้า
สรุปก็คือ
หาอะไรวะเนี่ย
พ่อ
กูหาอะไรวะเนี่ย มึงแค่เอามาต่อกันดีกว่า
อันนี้มันง่ายกว่าอันเมื่อกี้อีก
นั่นน่ะดิกูก็คิดเหมือนกัน
ออกไป
แถมเลยแถมเลย
ไม่ก็
สรุปเรื่องเมื่อกี้ก่อนนะ ชายที่มีน้ำหนักมากกว่าปกติวัย 41 ปี จากชานมันอยู่ในเมืองอะ
ชานเวนิว
สักชื่อหนึ่งทำโทรศัพท์มือถือหล่นไปในท่อระบายน้ำที่ใช้สำหรับระบายน้ำฝน เขายกตะแกรงออกเพื่อมุดลงไปหยิบโทรศัพท์ โดยโน้มตัวเข้าไปลึกในท่อแต่กลับต้องติดค้างอยู่ในท่อ แนวดิ่งที่มีน้ำขัง เขาเสียชีวิตจากการจมน้ำแม้ว่าลำตัวของเขาจะยังคงอยู่บนถนนในค่าคุกเข่าก็ตาม
Final Destination นะอันนี้
คือมันไม่ได้แบบไม่ได้ตกลงไปในท่อแบบนั้นอะแต่มันแค่แบบ ใช่แบบนั้นแบบนั้น เดี๋ยวมาดูข้อแถมกันนะ จริงๆแล้วคือเมื่อกี้ตัดจบก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราแถมให้เพื่อความบันเทิงนะ
เพราะมีคนกดไลค์เหรอ
เพราะมีคนกดไลค์เยอะ
หรอ
นี่นะ
ทำไมพูดอย่างนั้นวะ ชื่อเนื้อเรื่องว่าทำไมมันนานขนาดนี้ spoil สั้นๆก็คือ ชายสองคนนั่งอยู่หน้าประตูเซฟที่ปิดสนิทเป็นเวลา 1 ชั่วโมง
เขาเป็นโจรที่เข้าไปติดในตู้เซฟใช่หรือไม่
เขาเป็นโจรใช่
แล้วเขาไปติดในตู้เซฟใช่หรือไม่
เขาไม่ได้เข้าไปในตู้เซฟเขาติดอยู่ข้างนอก
สถานที่ที่เขาไปขโมยเป็นบ้านคนรวยใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เรื่องกำลังรอเครื่องเปิดประตูอยู่ใช่ไหม
ใช่
สิ่งที่เขาพยายามจะเปิดไม่ใช่ตู้เซฟจริงใช่หรือไม่
เป็นตู้เซฟจริงๆ
เขาเปิดตู้เซฟได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าเอาที่เปิดมาผิด
อาจจะ
กูว่ามันต้องเป็นเรื่องตลกอ่ะ
มีมูลให้
กูว่ามันต้องเป็น
ว่ามันเป็นเรื่องตลกแน่เลยเฮีย
ตู้เซฟไม่ได้ล็อก
ล็อก
มึงเกิดมาเป็นตู้เซฟทำไม
สองคนนี้ใช้เวลานานจนรักษาความปลอดภัยตำรวจมาถึงก่อนใช่หรือไม่
ใช่
เป็นเรื่องของการเปิดตู้โดยใช้เครื่องมือผิด
เครื่องมือผิดโอ้ไม่ใช่
ในเนื้อเรื่องมีการบอกถึงเครื่องมือนั้นใช่
บอกไอ้เฮียนี่แหละไอ้เครื่องมือนี่แหละคือเหตุสำคัญเลยที่พวกมึงควรจะหาให้เจอ
ที่เปิดขวดไวน์มาเปิดตู้เซฟทำไมวะ
ไม่ใช่
โยนหินถามทางขนาดตู้เซฟใหญ่มาก
ไม่ใช่
มันคือเครื่องมือช่างใช่ไหม
ไม่ใช่
อย่าบอกนะว่ามันเอาที่เปิดกระป๋อง
ช้อน
มึงทำยังไงมึงแง่เหรอ
เป็นเครื่องมือไม่ใช่เฉพาะทางใช่หรือไม่
กูคิดว่ามันเป็นเครื่องมือเฉพาะทางนะ
เขาใช้ไอ้เนี่ยของหมออ่ะอ๋อที่ทาง
ดูหนัง
ไอ้เหี้ย
วิธีที่เขาใช้เป็นวิธีที่คนอื่นเคยใช้เปิดตู้เซฟได้เขาเลยเอามาใช้
ใช่
เขาดูคลิป TikTok
เครื่องมือที่เขาใช้เนี่ยเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการแพทย์
ไม่ใช่
ใช้บัตรประชาชน
ประตูห้องน้ำเหรอ
ไม่ใช่ เอางี้ตัวมันอะไม่สามารถเปิดตู้เซฟนี้ได้ จนตำรวจแม่งเข้ามาชาร์จ
การเปิดตู้เซฟที่รออยู่1 ชั่วโมงเนี่ยเป็นการรอเครื่องมือเฉยๆใช่หรือไม่
ใช่เป็นการรอเครื่องมือทำงาน
ตัวโจรอ่ะไม่ได้แบบว่าทำแบบนี้อยู่ชั่วโมงหนึ่งอะแต่มันหมายถึงมันปุ๊บปุ๊บแล้วยืน
แต่ทำอีกนิดทำอีกนิด
ไม่ใช่ มันไม่ได้ออกแรงทำอะไร
แค่ตึ้นตึ้นตึ้นแล้วมันก็ยืนรอ
แต่มันยืนรอนาน
มันเอาตู้เซฟมาใส่ในไมโครเวฟหน่อยวะ
ไม่ใช่
บอกให้ดู
เครื่องมือนี้อยู่ในห้องนี้ไหม
เครื่องมือนี้ในห้องนี้
มีไหม
ไม่มี
แต่มันเป็นเครื่องมือเฉพาะทาง
คำว่าเฉพาะทางสำหรับกูมันคือ มีวัตถุประสงค์สำหรับการใช้งานแค่อย่างเดียวของมัน แต่ถามว่าเฉพาะทางแบบเฉพาะอาชีพไหมไม่
ไอของสิ่งเนี้ยเราทุกคนรู้จักไหม
รู้จัก
มีทุกบ้านไหมครับ
ไม่มีทุกบ้าน กูคิดว่าคนทั่วไปไม่น่ามีสิ่งนี้ไว้ที่บ้าน
Insider อยู่
มีเกม Insider ป่ะ
มีเล่นไปแล้ว
ถ้าทำสำเร็จอะเครื่องมือจะมีเสียงอะไรไหม
คิดว่ามี
ไม่คุย
เซ็นทรัลมีไหม
ฮะ
เซ็นทรัลมีไหม
คิดว่าในเซ็นทรัลไม่มี
เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับทางการทหารใช่หรือไม่
Insider เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับการทหาร เดี๋ยวลงทาง
ใน Shopee มีไหม
กูว่าอาจจะมีนะ
แต่ทหารมีใช้แน่เลย
ทหารไม่น่าใช้อ่ะ
ขนาดของเครื่องมือใหญ่กว่าตัวคนใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เล็กกว่าตัวคน
เล็กกว่าคน
ผมสามารถถือเครื่องมือแบบนี้ได้ใช่ไหม
ถือได้ครับ
ไม่คุย
กูตอบไปแล้ว
ปืน
เป็นปืนชนิดหนึ่งครับ
ปืนช็อตไฟฟ้าเหรอ
ไม่ใช่
ปืนของเล่น
นับว่าเป็นปืนของเล่น
บีบีกัน
ไม่ใช่บีบีกัน
Fire
ปืนของเล่นแต่ไม่ได้มี
สามารถยิงแล้วมันมีอะไรออกมาจริงๆใช่ไหม
มีบางอย่างออกมา
ปืนเลเซอร์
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 เฮ้ยเลเซอร์อะไรวะเลเซอร์อะไรวะ
ปล่อยอยู่ปะ
ไม่ใช่เว้ย
กูรู้แล้ว
เฮ้ยเอาเลยคนนั้นไปแล้ว ไปแล้ว
เคยเห็นในเน็ตไงคนหนึ่งทำไงแบบว่าเอาเลเซอร์มาเปิดเซฟอะแบบเลเซอร์ตัดเซฟอะแต่ว่ามันเป็นปืนของเล่นมันก็เลยไม่ตัดสักที
เฮ้ยคุณดูมีมูลนะ
เฮ้ยเหตุผล
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยมันปัญญาอ่อนหรือเปล่า
เนื้อเรื่องนะครับก็คือชายสองคนบุกเข้าไปในร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
โอ้โห
และพยายามงัดเซฟเพื่อขโมยเงินของร้านด้วยเครื่องมือที่พวกเขาขโมยมาจากสวนสนุก และคิดว่าเป็นเครื่องยิงเลเซอร์ พวกเขาพยายามใช้มันเปิดประตูเหล็กของเซฟเป็นเวลา1ชั่วโมง แน่นอนว่าไม่สำเร็จจนกระทั่งตำรวจมาถึงและจับกุมพวกเขา ในความจริงแล้วเลเซอร์ที่พวกเขาใช้เพื่อโจรกรรมนั้นเป็นเพียงปืนเลเซอร์สำหรับเล่น laser tag
อ๋อ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับการเล่นเกมยิงเป้าเท่านั้นเอง
ไม่เห็นเลเซอร์ด้วยซ้ำเลยเลเซอร์
มันจริงมัน
เห็นแค่
ไม่เห็นแค่จุด
แค่นั้นนะ
ตอนที่มึงถามว่ามีไหมอ่ะกูแบบเชี่ยถ้าตอบว่ามีมันก็ไม่ใช่อ่ะ
มีแต่มองไม่เห็นแล้วกันด้วยตาเปล่า
เป็นไงในเรื่องนี้
ดีดีดี
รู้สึกว่าไอ้กล่องเฮียเนี่ยไอ้กล่องเนี้ย
ปั่นเยอะ
มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบเราเคยผ่านๆกันมาบ้าง
ว่ามันเป็นเรื่องปัญญาอ่อน
ว่ามันปั่น
อันนี้ก็ปฐมบทก็ simple simple
มันดูน่าเศร้านะ
อันนั้นน่ะเคยเจอบางเรื่องที่มัน dark อะกล่องแรกอะเยอะเหมือนเอาแบบว่าเรื่องสยองสองบรรทัดมาทำเป็นคดี
ส่วนในกล่องสุดพังก็อันนี้ก็แอบนี่อยู่ที่แบบว่าคนตัวอ้วน ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดเนี้ยทั้ง3กล่องเนี้ยคือมันมีทั้งหมดกล่องละ50 เนื้อเรื่อง มันเล่นได้ทั้งหมด 150 ครั้งนั่นแหละสำหรับ 1 วงนะ แต่ถ้าไปเล่นกับวงอื่นอีกก็โอ้โหไม่มีที่สิ้นสุด ที่กูพูดว่าแบบไอ้รูปเรื่องจมน้ำอ่ะมันน่าจะนานเพราะว่ารูปอ่ะมันเป็นรูปบนเรือ ทุกคนก็เลยคิดว่าแบบว่าเอ้ยอาจจะเป็นรูปบนเรือจนนายกถามว่าแบบมันบนเรือไหมปรากฏว่าไม่ใช่ปุ๊บโอเค ทุกคนหลุดกรอบแล้วพอเป้เรื่องเข้าเรื่องทองเงี้ยโอเคทุกอย่างมันง่ายเลย
รูปเป็นเรือเหรอกูเห็นเป็นอ่าง
เป็นเรือ
แดงโอ้หนูลงอ่าง
เหรอ
เห็นเป็นอ่าง
เดี๋ยวก่อนที่มึงเห็นนั้นนะมึงแก้เรื่องนู้นก่อน
ไม่แก้ด้วยอันเนี้ยแย่มาก
ก็มีประมาณนี้สำหรับเกม Black Story นะครับผมทั้ง 3 กล่องเลยจริงๆแล้ว ถ้าให้เล่นทั้งหมดอาจจะเป็นการ spoil แล้วถ้าทุกคนซื้อไปเล่นเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงไม่ได้อรรถรสนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองไปซื้อแล้วก็เราไปเล่นกันเองนะครับ มันจะได้แบบว่ามีเนื้อเรื่องที่มากมาย เพราะเราเล่นไปแค่ 4 เนื้อเรื่องจาก 150 มันเหลือตั้งเยอะให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวสรุปคะแนนกันนะครับว่าใครมีโทเค็นแต่ละคนมีโทเค็นเท่าไหร่ไอ้ไมค์มี2โอหนุ่มมี 2ไอ้นนท์มี 2ไอ้โยมมี 3ไอ้เป้มี
เฮ้ยมึงพูดอะไร
ไอโยมี4เหรอ4เป้มี 3 เพราะฉะนั้นไอเบนไม่มีแต่จริงๆไอเบนมันถามเข้าประเด็นเยอะแต่ว่าแบบมันยังไม่ถึง tier ที่แบบว่ามันจะต้องได้คะแนน สรุปก็คือโยกี้เป็น MVP ของเกมชนะไปครับ
ไอ้เหี้ยนี่ insider
ไอตัวเนี้ยไม่แล้วคือในเนี้ยนะกูคิดว่าไอตัวเนี้ยเก่งที่สุดเพราะไอตัวเนี้ยเล่นไออะไรแบบเนี้ยเยอะ ถ้าทุกคนชอบเกมนี้ก็ฝากลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าใช่ชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง STAYgo ด้วยนะครับผมคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่าง อยากเห็นพวกเราเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ ด้านล่างมีปุ่ม Super Thanks สามารถ support พวกเราได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ
โน้ตแปลกๆตู้วอลจริง มันไม่ได้อยู่หน้าตู้เซฟเฉยๆมันอยู่หน้าประตู
หันหลังมา
ไม่รูปมันเป็นแน่
เออรูปมันในนี่ไง
บอกแล้วกูเห็นรูปนั้นเป็นอ่าง
อ๋อ มึงอ่านภาษาอังกฤษด้วยมึงก็เลยนาน
สายตาไม่ดี
อ่านแต่ไทยแต่ว่ากูต้องอ่านหลายรอบเพื่อแบบเพื่อทวนไง
ช่วยเพื่อนเหรอ